สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะทำ mashed potatoes คือมันฝรั่งบดมันฝรั่งบดใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค
ทำมันฝรั่งบดเพื่อที่จะกินกับ
อะไรก็ได้อาจจะไก่ทอดใช่
ใช่ เรามีไก่ทอดและที่เราจะทำทีหลัง
อืม
นะคะ วันนี้เราทำมันฝรั่งก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งคือ
คือ เตรียมน้ำก็ต้องให้มัน เดือดร้อน
ไม่ใช่เดือดร้อน
เดือดร้อน
<laughs> ให้มันเดือด
เดือดให้มันเดือดโอเค
เตรียมน้ำให้ร้อนหรือเตรียมน้ำให้เดือด แต่ถ้าเดือดร้อน
ใช่ ถ้า
เป็นความหมายอื่น
เดือดร้อนแล้วมัน โอเค
<laughs> เตรียมน้ำให้เดือดเสร็จแล้ว
โอเค ทำความสะอาดมันฝรั่ง
อ๋อ ต้องอาบน้ำให้มันฝรั่ง
ยังมีดิน ที่เป็น รากกำลังงอก
อ๋อ เพราะว่าเราเก็บมันฝรั่งไว้นานไปหน่อยนะคะ มันก็เลยเริ่มงอกออกมาแล้ว แต่ยัง
ไม่เป็นไร
กินได้อยู่
มันก็ได้ โอเค ปกติผมไม่ได้ บล็อกมันฝรั่งแต่วันนี้ก็จะบล็อก เพื่อจะให้มันดูสวย
ปลอก
บล็อกบล็อก
ปลอก
บล็อก ต้องบล็อก
ปกติไม่ได้ปอกเปลือกมันฝรั่งแต่วันนี้จะปลอก
อ้าว วิธีบอกไหม
อยู่ในนั้นนะ เออ It's in here.
ไหน อ๋อนี่
<laughs>
โอเค ทำไม ใช้อะไรนี่ นี่ก็ได้
ปอกมันฝรั่งก่อนนะคะ ใช้ที่ปอกก็ไม่ยากแป๊บเดียว
ไม่ต้องบอก
I'll go to another side.
ทั้งหมด
ไม่ต้องปอกให้เกลี้ยงก็ได้ ปอกแค่พอ ให้มัน ไม่ค่อยมีเปลือกแล้ว เพราะว่าเปลือกบางทีมันก็เหนียวเคี้ยวยาก
โอเค
แค่นั้นพอ
อันนี้แบบอุ้ย อันนั้นไม่น่าจะดี ก็มีด
ขอมีดโอเค อันนี้
มีดเล่มเล็ก
มีดเล่มเล็กใช่
ลักษณะนามของมีดคือเล่มนะครับ
เป ใช่ค่ะ <laughs> ทำไมคะ มันเป็นอะไรคะ
มีด เล่ม
ทำไมต้องใช้มีดคะอันนี้
ต้องดัดนี่เอา
มันเป็นอะไรคะ
ไม่รู้แต่มันดู
ไม่รู้ ไม่สวย
ไม่สวยไม่น่าจะอร่อย
โอเค
โอเค โอเค
สวยแล้ว วันนี้เราทำใช้มันฝรั่งสาม เขาเรียกเป็นหัวหรือเขาเรียกเป็นลูกไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช้มันฝรั่งสามหัว สามลูก
แต่ไม่ได้ชั่งมันก่อน
ไม่ได้ชั่งมัน วันนี้เราไม่ชั่งมันค่ะ เสร็จแล้ว
ไม่สวย
ตัดแต่งนิดนึง ตัดเอาอันที่มันมีดำๆออกนะคะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes.
Eyes
Cut the eyes out.
ก็คือตา
ใช่
ภาษาไทยก็น่าจะเรียกว่าตาเหมือนกันเหมือนสับปะรด
Okay. Now I want to use my new knife again.
เขาเพิ่งซื้อมีดมาใหม่ก็ ขอเห่อนิดนึง แต่ว่ามันคมมากเป้ห้ามใช้ เราก็จะหั่
So easy.
นชิ้นใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหั่นเล็กอีกที
Smaller pieces. Wait.
ชิ้นเล็กมันจะเดือด ง่ายกว่าชิ้นใหญ่
อ๋อ
ถ้าใช้ชิ้นใหญ่ก็จะ ต้องเดือด
สุก
กว่าจะสุก
ต้มหมายถึงว่าต้องต้มนานใช่ไหม
อ๋อใช่ก่อนต้องต้มนาน ก็ถ้าเป็นชิ้นใหญ่กว่าจะสุกก็ จะต้องต้มเกือบจะเป็นชั่วโมงเลย
นาน โอ้ เราก็เลยจะหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ
หั่นแบบนี้ก็ต้มไปสัก15 นาที20 นาทีก็เสร็จแล้ว
เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนไม่เล็กมากค่ะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> หั่นแค่พอให้มันสุกง่ายหน่อยแล้วก็จะได้เอามาบดได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ เพราะว่าถ้าหั่นชิ้นใหญ่ มันก็ต้มนานกว่าจะสุก เป็น ผู้มีความชำนาญในการใช้มีด เคยหั่นนิ้วตัวเองไหมคะ
เออ เคย ไม่ใช่ ตอนที่หั่นอาหารแบบนี้แต่ว่า ครั้งหนึ่งที่เมืองไทยก็ผม กำลังจะปอก ตัว ลูก มะพร้าวลูกหนึ่งเอาก็ ผมใช้ เรียกว่านะมีด เล่มใหญ่เป็นแบบ มีดเนี่ย
มีดไดย่าเล่มใหญ่เหรอ มีดพระ
มีดพร้า
อ่า
เอาก็ผมหั่นแบบ นี้เอาก็ผม
เออ
โดน นิ้ว
อ่าฮะ
เนี่ย
นิ้วโป้ง
เล็บ
อ๋อโดนเล็บนิ้วโป้ง
โดนแบบ โดนแบบ พอดีก็ ตัดเล็บ ส่วนนี้ออกแต่ว่าหนังก็โอเค
อ๋อ
แต่ว่านิ้วเกือบจะโดน
โอเค โอ้ยโชคดีที่ไม่โดนเนื้อโดนแต่เล็บ ต้องระวังนะคะเนี่ยระวังนะคะ
นั่นเป็นแย่ที่สุด
โอเค แต่ถ้าเป้หั่นแล้วก็อาจจะได้กินนิ้วไปด้วยค่ะ
เหมือน พระมหากัสสปะ
พระมหากัสสปะทำไมอ่ะ
ว่า ครั้งหนึ่งสมัยพุทธกาล มหากัสสปะออกบิณฑบาตแล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นโรค ภาษาอังกฤษว่าโรค leprosy เป็นโรคที่หนังจะกลายเป็นสีดำๆนะแล้วก็ส่วนอวัยวะต่างๆก็จะ
อ่า
ตกออกใช่ไหม
อ่า
ภาษาไทยหลุดออกก็ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
หลุด ไม่รู้อ่ะ
โรค leprosy อ่ะ
เดี๋ยวไปหาให้
โอเค อะไรก็ตามก็มี คนหนึ่งที่เป็นโรคนั้นเอาก็เขาใส่บาตรอาหารกับพระมหากัสสปะเอาก็ ตอนที่ใส่บาตรก็นิ้วมัน
หลุด
หลุดออกเอาก็
หลุดลงไปในบาตร
ลงไปในบาตรเลยเอาก็มหากัสสปะก็เฉยก็แบบอาหารเสร็จแล้ว ก็ไปที่พักของท่านเอาก็ท่านก็กินเฉยๆ
กินนิ้วไปด้วย
ไม่ได้กินนิ้ว แต่ว่าก็ท่าน ไม่ได้เกลียดอาหารที่
อ๋อ
คนนั้นใส่บาตร
โอ้ยเดือดเดือด
พระมหากัสสปะ ไม่ใช่แคนนิบอลนะครับ
<laughs> ตอนนี้หั่นใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
โอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ ว
โอเค พยายามที่จะไม่โดน น้ำร้อน
อ่า
เอา เอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ทัพพีหย่อนลงไป
โอ้ย อันเนี้ยช่วยหน่อยขอบคุณครับ
โยนลงไปอย่างนั้นก็
เปเก่งมาก ถ่ายไปด้วยช่วยไปด้วย ขอบคุณนะครับ
ครับ ช่วยได้มือเดียวครับ ไม่อยากโดนน้ำร้อนลวก <laughs> เรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนที่ถ่าย ความสามารถในการพูดภาษาไทยมันมักจะหายสนิทเลย
ไม่เป็นไร
คิดไม่ออก
<laughs> คนดูอยากฟังภาษาไทย
โอเค โอเคตอนนี้
ตอนนี้ทำ
ก็จะรอ ให้มันสุก
โอเค
เดี๋ยวเราจะใส่ เกลือลงไปด้วย
ใส่ อือฮึ ใส่เกลือเยอะไหมคะ ใส่นิดหน่อยพอ
โอเค ก็จะ ต้มไปสัก10-15 นาทีก็ไม่แน่ใจ
โอเค
โอเค ชัก ในช่วงที่ เดือดน้ำอยู่ก็มีโอกาส
น้ำเดือดเอาไหม
ในช่วงที่น้ำเดือดอยู่ก็มีโอกาสที่จะทำสปาหน่อยนะครับก็คือ ถ้ามีพัดลมก็ เปิดได้แล้วก็ จะมีควัน
ไอ้น้ำ บำรุงผิวหน้า
ไอ้น้ำ ช่วย บำรุงผิวหนังผิวหนังผิวหนัง
ผิวหนังก็ได้ผิวหน้าก็ได้ แต่ก็จะเป็นผิวหน้ากลิ่นมันฝรั่งเล็กน้อย
อืม ไม่เป็นไรก็ คนฝรั่งน่าจะมีกลิ่นเหมือนฝรั่งใช่ไหมครับ
ใช่
อืม อ
สนุก สืนุกครับ
ม
ตอนนี้ก็ต้มมาได้ประมาณ10 นาทีไหม
น่าจะประมาณนั้น สุกหรือยัง ยัง
ยังต้มต่ออีกหน่อยนึงนะคะ โอเค อีก
สุกหรือยัง Getting there almost.
เกือบสุกแล้ว
It's a bit too hard.
อ๋อก็ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ เอาให้นิ่มกว่านี้
Yeah. You want it to be let.
ต้องต้มให้มันเละหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเอามาบดด้วยมือเราไม่มีเครื่อง ใช้กำลัง เครื่องคนนี้ค่ะ
อืม
กำลังมือคนนี้
อืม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 
<laughs> มาเป็นการเพิ่มกล้ามไปในตัว <laughs> โอเค
ทำตามอำเภอใจจริง
อยากใส่อะไรเท่าไหร่ก็ใส่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูวิดีโอเพื่อเอาสูตรไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ๆดูเพื่อ vibe นะครับ
ดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ ดูพ่อครัวสุดหล่อไปเพลินๆก่อน
อยากดูอาหารนะ
ดูอาหารก็ได้ <laughs> แล้วว่าคนดูอยากดูพ่อครัวมากกว่า
ผมชอบพริกไทยเยอะๆหน่อย
บดด้วยมือ ใช่ใช่ บ้านเราชอบพริกไทยเยอะๆค่ะ ไม่ใช่พริกไทย พริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ไม่ใช่พริกไทยขาวแบบของบ้านเราที่เมืองไทย
ใช่ พริกไทยขาวมันไม่อร่อยนะครับ รสชาติกลิ่นมันแปลกๆ ไปทำหน้าแบบ อายคนนี้
คนไทยก็ชอบพริกไทย
อายมึง
พริกไทย เม็ดสีขาว แต่คนฝรั่งไม่ชอบ
ไม่ชอบ
คนฝรั่งชอบพริกไทยดำมากกว่า แต่เราคนไทยแล้วพริกไทยขาวมันจะมีความฉุนมากกว่า
อืม
อันนี้เขาไม่ชอบมันฉุน
อันนี้ เสร็จแล้ว ผมชอบแบบ fluffy หน่อย
ชอบให้มันฟูฟู บดให้มันนิ่มๆฟูฟู
ผมใส่น้ำ ใส่นมเพิ่ม
ใส่นม
โอเค ผมว่าอย่างนี้โอเค
ไปได้แล้วค่ะ
ชิมหน่อย
ชิมก่อนนะคะ เป็นไงคะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือเพิ่มโอเค เนยพอแล้วเหรอ
นี่ก็พอ
โอเค ใส่เพิ่มแล้วแต่อารมณ์เหมือนกัน
ชอบ ชอบพริกก็ชอบเค็มๆด้วย ชอบรสชาติที่เค็มๆ
อ๋อ ให้เค็มเค็มหน่อยนะ
อืม
อร่อยแล้ว
แต่ว่า ลองใส่ พริกไทยดำอีก
พริกไทยดำเพิ่มโอเค
โอเค
เป็นฝรั่งติดแซ่บ
อืมเออแล้ว
อร่อยแล้วโอเคเสร็จง่ายมาก
โอเคเสร็จแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อย
มีแค่นี้
โอเค
ง่าย
โอเค
Artistic shot. Okay.
ตอนนี้จะชิมนะคะให้คนทำชิมก่อนค่ะ เป็น
อืม
รสชาติเป็นยังไงคะอธิบายให้คนดูฟังหน่อยค่ะ
รสชาติก็เหมือนฝรั่งที่ ต้มจนถึงมันสุกแล้วก็ใส่พริกไทยดำ <laughs> กับเนยกับนม แล้วก็บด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 รสชาติก็เป็นแบบนั้นนะครับอร่อย
อร่อยโอเค
อืม
กินได้ โอเคเดี๋ยวเป้จะชิมนะคะว่า อร่อยไหม ไม่ร้อนแล้ว ต้องใส่เนยเยอะกว่านี้
นะ
เพราะว่าเป้ชอบกินเนย
ไม่
ใช่ถ้าเป็นเป้เป้ก็จะใส่เนยเยอะๆแล้วก็ น่าจะใช้ได้แหละแล้วก็ อะไรแหละ โอเคค่ะ ไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน